ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูหนังสือเรียนของเราทั้งหมดที่เราใช้นะคะ เพราะโรงเรียนเราจะเปิดแล้วค่ะ หนังสือของเราเนี่ยก็คือเยอะมากเลยนะคะ เราซื้อมาทั้งหมด 3,000 บาทนะคะ คือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสมุดอีก เราเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะมากเลยทุกคน เนี่ยมันเยอะมาก เล่มแรกนะคะ จะเป็นแบบเรียนจดค่ะ คณิตศาสตร์ อันนี้เป็นภาษาไทย อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็สังคม ภาษาอังกฤษนะคะ ทุกเล่มเนี่ยจะมีสีของมันนะ เหลือง ฟ้า ส้ม เขียว ม่วง ของเล่มนี้ก็จะเป็นสัมผัสภาษาจีนนะคะ ก็เป็นภาษาจีนนั่นเอง บอกว่าปีนี้เราขึ้น ป.5 แล้วนะคะทุกคน ภาษาไทยเนี่ยก็จะมีวรรณคดีลำนำกับภาษาพาทีค่ะ ไปนี้ก็จะเป็น reading กับ writing ก็จะเป็นหนังสือ Let's Go นะคะ นี่เป็นแบบเขียน อันนี้เป็นแบบอ่าน เป็น workbook กับ student book นะคะ หลายโรงเรียนจะมีเยอะมากเลย Grammar is Fun นะคะ ก็จะเป็นเล่มสีม่วงนะคะ ปีนี้ เพราะขึ้น ป.5 มันก็จะเป็นสีม่วง ไปเป็นหนังสือสังคมศึกษา ทุกคนดูดิ หนามากเลย จะเป็นคณิตศาสตร์เล่ม 2 นะคะ แล้วก็นี่เป็นคณิตศาสตร์เล่ม 1 อันนี้เป็นวิทยาการคำนวณนะคะ อันนี้ตอน ป.4 เนี่ยคือยังไม่มีนะคะ ทุกคน มันมีตอน ป.5 นะคะ จะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นเล่ม 2 อันนี้เป็นแบบอ่านนะคะ จะไม่มีแบบฝึกหัด ส่วนนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ จะไม่มีอ่านเลย ก็จะเอาความรู้จากในเล่มนี้มาสรุปในเล่มนี้นะคะ เป็นเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าอันนี้นะคะ จะเป็นเล่ม 1 ก็ใช้สำหรับเทอม 1 นะคะ ส่วนใช้สำหรับเทอม 2 ค่ะ เยอะมากๆเลย ดูส่วนของสมุดมั่ง คือมันหนักมากเลยนะทุกคนทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสมุดทั้งหมดที่เรามีนะคะ ขอแกะก่อน ก็เป็นรายการสมุดของโรงเรียนเรานะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นสมุดจดการบ้านนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ข้างในก็ไว้จดการบ้านโดยเฉพาะเลยนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็นสมุดจดความดีนะคะ ทุกคน จดความดีว่าวันนี้เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะ สมุดเล่มนี้น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นสมุดคัดจีนนะคะ ไว้เขียนสำหรับวิชาภาษาจีนนะคะ จะเป็นลายตารางตารางแบบนี้ ดูสิ ลายน่ารักมากเลย นี่นะคะจะเป็นสมุดปกแข็งนะคะ เอาไว้จดนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสมุดไว้จดหรือเรียนในคาบนะคะ ก็จะเป็นสำหรับวิชาการ 5 วิชานะคะ วิทย์ คณิต อังกฤษ ไทย สังคมนะคะ มีมาให้หกเล่มนะคะทุกคน ส่วนสมุดอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสมุดบันทึกการอ่านนะคะ จะอ่านเรื่องในวรรณคดีลำนำหรือว่าภาษาพาทีนะคะ แล้วก็มาสรุปเรื่องในนี้ เราก็ทำการเขียนชื่อนะคะ บ่งบอกความเป็นเจ้าของ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษไว้ทำรายงานนะคะ ไว้ทำชิ้นงาน เป็นเส้นบรรทัดกับข้างหลังนะคะ จะเป็นแบบว่ากระดาษเปล่าไม่มีเส้นบรรทัดนะคะ นี่นะคะคือหนังสือทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องเขียนกัน นี่ก็จะเป็น อุ้ย หมวดหมู่ปากกาน้ำเงินนะคะ แล้วก็เอาไปสำรองนะ เผื่อแท่งไหนไม่ติดเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไปยืมเพื่อน จะเป็นสีๆอย่างนี้แต่เป็นปากกาน้ำเงินทั้งหมดนะคะ ก็ปากกาแดงกับปากกาดำแล้วก็ ปากกาสามสีไปด้วยนะคะทุกคน ก็มี marker นิดหน่อยนะคะ คลิปกดกับไส้ดินสอแยะและยางลบนะคะ ก็มีแค่นี้เลยทุกคน ใช้ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดด้วยวันนี้นะคะก็บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มารีวิวอะไรใหม่เนาะ